สวัสดีครับ ผมนายวนิชานนท์วิเชียรทอง จากทีมไดโนเสาร์ล้านปีครับ เพื่อนๆเคยสงสัยกันไหมครับว่าการที่เรานำเมนทอสใส่เข้าไปในน้ำอัดลมนั้นทำไมน้ำอัดลม ถึงพุ่งขึ้นมาแบบแรงขนาดนั้น วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกันครับ กับการทดลองที่มีชื่อว่า ภูเขาไฟน้ำอัดลมครับ โดยอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะครับ ก็จะได้แก่นะครับลูกอมเมนทอสหนึ่งห่อครับ แล้วก็น้ำอัดลม ทีนี้เราจะมาดูกันว่าการเกิดปฏิกิริยาดังกล่าวเกิดขึ้นได้ยังไงครับ เราจะเริ่มจากการเปิดน้ำอัดลมก่อนนะครับ จากนั้นครับเราจะนำเมนทอสใส่ลงไป เราจะมาดูซิว่ามันจะพุ่งขึ้นมาจริงๆหรือเปล่านะครับ เริ่มจาก หนึ่งเมตรครับ สองเมตรครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันพุ่งขึ้นมาแบบเร็วมากเลยนะครับ การทดลองนี้นะครับ ให้อะไรและให้ความรู้อะไรกับเรา ไปดูการเกิดปฏิกิริยานี้กันเลยครับ จากการทดลอง เมื่อนำเมนทอสใส่ลงไปในน้ำอัดลม เช่นโซดา พบว่าจะเกิดฟองแก๊สจำนวนมหาศาลพุ่งออกมาจากขวด โดยถ้าใส่เมนทอสในปริมาณที่มากขึ้น ปฏิกิริยาที่เกิดจะรุนแรงมากขึ้นตามไปด้วย ในสภาวะปกติที่มีความดันบรรยากาศละลายน้ำได้น้อยมาก เพื่อที่จะทำให้แก๊สละลายลงไปในน้ำได้นั้น ต้องทำการอัดด้วยแรงดันสูงกว่าความดันบรรยากาศ สำหรับน้ำอัดลม จะอัดแก๊ส ไว้ในขวด โดยมีความดันประมาณ สองจุดห้า บรรยากาศ พื้นผิวของเมนทอส ถูกเคลือบด้วยเจลาติน ซึ่งเป็นพื้นผิวที่ขรุขระ และประกอบไปด้วยรูเล็กๆจำนวนมาก และพื้นผิวนี้สามารถลดแรงตึงผิว ในสารละลายได้ ทำให้ ซี โอ ทู ซึ่งเป็นฟองเล็กๆสามารถเข้าไปอยู่ตามรูพรุน และถูกเร่งให้หลุดออกจาก สารละลายได้อย่างรวดเร็ว พื้นผิวที่เคลือบนี้ไม่ทำปฏิกิริยากับ ซี โอ ทู และ เอช ทู ซี โอ ทรี ในปฏิกิริยา แต่ทำหน้าที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานั่นเองครับ ครับผมเพื่อนๆก็อาจจะทราบกันแล้วนะครับว่าเพราะเหตุใดเมื่อนำเมนทอสใส่เข้าไปในน้ำอัดลม ถึงเกิดอาการฟู่ที่มีฟองขึ้นมาเยอะแบบนั้นนะครับ สำหรับการทดลองในวันนี้หวังว่าจะเป็นความรู้ให้กับ ผู้สนใจในด้านวิทยาศาสตร์ไม่มากก็น้อยนะครับ และพบเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ